Defeat Boss เราจะต้องทำการฆ่าบอสนะคะ บอสก็จะอยู่ที่เมือง The Citadel นะคะ เพื่อนๆสามารถมาฆ่าได้เลย แต่ว่าช่วงที่ quest มันเข้าเนี่ย ทรายคิดว่าน่าจะอุดมไปด้วยผู้คนมากมายที่มาทำ quest เหมือนกับเรานะคะ เพื่อนๆจะมาเดี่ยวแบบทรายก็ได้ หรือว่าจะเป็นปาร์ตี้ก็คิดว่าได้เช่นกัน ทรายไม่มั่นใจว่า Quest Defeat Boss นะคะ เราสามารถที่จะช่วยกันทำกับคนนอกตี้ได้หรือเปล่า อย่างเช่นเรายิงนะคะ แล้วก็หนีไปเลยทำ damage แค่ทีเดียวนะคะ แล้วก็หนีไปรอให้คนอื่นฆ่าได้หรือเปล่า ลองดูก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการมาอัด quest ไว้ล่วงหน้านะคะ แต่ทรายจะโซโล่ให้ดูว่าคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำได้ ทรายมาลงที่ Citadel นะคะ แล้วก็ ฟาร์มของก่อน พยายามจะไม่เจอบอสก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าบอสเนี่ยมันพยายามจะตามเรานะคะ ทรายจะไปฟาร์มพวกอาวุธกระสุนให้ครบก่อน หรือว่าแม้กระทั่งเจอค้อนเพื่อเอาไว้ใช้หนีก่อนนะคะ เพราะว่าบอสเนี่ยมันตามไว แล้วก็เวลามันทุบเราค่อนข้างแรง ถ้าเกิดว่าจังหวะหนีไม่ทันเนี่ยอาจจะตายก่อนบอสได้นะคะ เพื่อนๆก็ไปฟาร์มของก่อนแล้วค่อยมายิงบอสนะคะ สำหรับคนที่มาเดี่ยวแต่ช่วงที่ quest เข้าเนี่ยแนะนำเลยว่าพยายามอย่าเพิ่งรีบมาถ้าเกิดว่าไม่มีทีมนะคะ เพราะว่าคนจะเยอะมากๆแล้วบอสก็ไม่ได้ฆ่าแบบง่ายได้ขนาดนั้นนะ ทรายเกือบตุยนะคะ ไปเติมเลือดมาแล้วก็มาหาบอสอีกทีนึงตอนนี้เนี่ยบอสมันอยู่ข้างบนนะคะ เราสามารถที่จะใช้ ไอ้ระเบิดมันไม่ได้ชื่อ shockwave อะระเบิดแบบเนี้ยเราสามารถปาแล้วให้มันตกจากที่สูงแล้วก็เสียเลือดได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถมาแนะนำกันได้ของทรายก็ปาแล้วรอบแรกน้องตกไปหน่อยนึงแต่ว่ารอบที่2นี่ ไม่กระเด็นนะคะ แต่ว่าเหมือนกับบอสมันพยายามจะขึ้นมาแล้วมันก็ขึ้นไม่ได้มันก็เลยเป็นเป้านิ่งให้ทรายยิงแบบนี้นะคะ เราก็พยายามยิงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่แน่ใจว่าสามารถช่วยกันทำกับตี้อื่นได้ไหม ถ้าได้เนี่ยง่าย เพราะว่าทำ damage แล้วก็หนีได้เลยรอคนหนึ่งเขาฆ่า แล้วก็แบบว่าผ่าน quest สวยๆนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ลองหาเพื่อนมาช่วยกันทำเป็นตี้ น่าจะง่ายกว่ามาคนเดียวแน่นอนค่ะ